อาการนี้มันไม่ใช่หวานเจี๊ยบแล้วครับ อาการนี้มันคือมันแบบมันเผ็ดสะใจครับ สวัสดีครับ ผม spin9 ครับ รีวิววันนี้เนี่ยเป็นรถที่น่าตื่นเต้นอีกคันหนึ่งนะครับ นี่คือ BMW M สอง โฉมล่าสุดนะครับในรหัสตัวถัง G แปดเจ็ด นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์นะครับ เราเคยพาชมรอบคันไปแล้วนะครับ วันนี้โอกาสอันดีที่เราจะได้เอารถคันนี้เนี่ยขับบนถนนจริงนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยมีทั้ง on road test แล้วก็ on track test ด้วยนะครับ มีทั้งขับบนถนนจริง แล้วก็ขับในสนามแข่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูรายละเอียดเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะครับของ BMW M สอง นะครับ M Car ร่างเล็กนะครับที่หลายๆคนหลงรักมาตั้งแต่โฉมก่อนหน้าโฉม เอฟ แปดเจ็ด เนี่ย M สอง ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับ BMW อย่างมากนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบการขับขี่ในสไตล์ของ BMW M อ่ะในตัวถังร่างเล็กขนาดนี้เนี่ยถือว่าขับสนุกมากๆนะครับ แล้วก็การอัปเกรดล่าสุดของเขาในรหัสตัวถัง G แปดเจ็ด รอบนี้เนี่ย สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ไม่อยากเรียกว่าเป็น M สอง เลยผมอยากเรียกว่าเป็น เอ็ม สี่ ฐานล้อสั้นมากกว่าทำไมผมถึงเรียกแบบนั้นนะครับ เรามาติดตามรายละเอียดของ M สอง โฉมนี้กันครับ ปกป้องกระจกบานหน้าของรถคันโปรดของคุณด้วยฟิล์ม ExoShield จากประเทศแคนาดา ฟิล์มใสคุณภาพสูง ช่วยลดความเสี่ยงของกระจกบานหน้าแตกร้าว เมื่อโดนหินดีดใส่ ติดแล้วยังคงความใส คมชัด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ExoShield Thailand หรือทาง ไลน์ at ExoShield ครับ ก่อนที่จะเอาไปขับกันเนี่ยผมพาดูดีไซน์เร็วๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับของ M สอง G แปดเจ็ด ตัวนี้นะครับหลายคนเห็นลวดลายสติกเกอร์สีสันแสบทรวงมากๆนะครับคันนี้ตามสติกเกอร์เลยนะครับเป็น Official Safety Car ครับของการแข่งขัน MotoGP นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นที่สนามบุรีรัมย์เซอร์กิตปลายเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับเป็นรถ Safety Car ที่รายการ MotoGP นี้เนี่ยไว้วางใจนะครับจริงๆเนี่ย MotoGP เนี่ยใช้ M สอง เป็น Safety Car มาตั้งแต่โฉมก่อนหน้าแล้วนะครับแล้วก็พอ Generation ล่าสุดออกมาก็ได้อัปเกรดมาเป็นโฉม G แปดเจ็ด นี้เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เลยแหละก็จะวิ่งนะครับเป็นรถ safety car ที่สนามบุรีรัมย์ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับก็เลยเป็นสติกเกอร์ลวดลายแบบที่เราเห็นนี้เลยนะครับแต่คันที่ BMW Thailand ขายจริงอะราคา หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้เนี่ยก็จะเป็นสีตัวถังเรียบๆปกตินะครับใครอยากเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนได้เลยนะครับดีไซน์ด้านหน้านะครับของ BMW M สอง โฉมนี้เนี่ยได้รับการถกเถียงกันอย่างมากตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยเนาะตั้งแต่เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดตัวมาแล้วก็แบบอืมทำไม BMW ทำ M สอง รอบนี้มาเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมฮะเราเห็นว่ากระจังหน้านี้เนี่ยแบบมันเหมือนกับจะเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็เป็นกล่องๆไปหมดเลยนะครับ ดูจากในรูปอ่ะมันแบนๆเป็นเหลี่ยมก็จริงนะครับ แต่ว่า BMW อ่ะมันต้องเห็นคันจริงครับ หลายๆดีไซน์ที่เราเห็นว่าแบบมันไม่ไม่ค่อยสวยเลยดูจากรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วมันไม่ค่อยได้นะครับ ไฟท้ายทำไมมันแบนๆอย่างนี้นะครับเขาดีไซน์มาให้มันมีความลึกความตื้นมากพอสมควรอ่ะ ดังนั้นพอหลายๆคนที่เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยชอบ มาเห็นคันจริงแล้วเปลี่ยนใจก็ไม่น้อยนะครับ เพราะว่ามิติความลึกความตื้นต่างๆ ที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวเลย ถึงแม้ว่าในภาพรวมอ่ะผมก็เห็นด้วยกับหลายๆคนนั่นแหละว่าเห็นแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกว่าสวยมากเท่าไหร่ ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมา ก็ดูไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่คันจริงผมคิดว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ คือเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ BMW ในปัจจุบันไปแล้วอะว่ามันต้องเห็นคันจริงแล้วจะรู้สึกว่ามันค่อยๆ growing on you อะคือมันจะค่อยๆ รู้สึกว่ามันลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าดีไซเนอร์เขาเนี่ยคิดยังไงหรือว่ามีแนวคิดเบื้องหลังแบบไหนนะครับ ถึงให้ความรู้สึกนี้ได้กับหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์ในปัจจุบันของ BMW ครับ ดังนั้นผมก็คิดว่ามันก็เหลี่ยมๆกล่องๆอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วก็หลายคนน่าจะเห็นว่าเออ M สอง ในโฉมก่อนหน้า เอฟ แปดเจ็ด มันสวยลงตัวกว่าตัวนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันดีไซน์ที่เราเลือกไม่ได้แล้วแหละ ถ้าเกิดใครอยากได้ M สอง โฉมปัจจุบันที่ได้ชุดเครื่องยนต์ที่พละกำลังสูงแบบนี้ขับสนุกมากๆนะครับ ยืนยันได้เลยนะครับ ก็ต้องได้ดีไซน์นี้ไปแหละครับ ก่อนที่จะไปดูดีไซน์ด้านข้างกันต่อนี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องมิติตัวถังของ M สอง ตัวนี้นิดนึงนะครับ ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้มีข้อมูลตัวเลขอะไรอยู่ในหัวเลยอะเราก็จะคิดว่า M สอง อะมันจะต้องเล็กกว่า เอ็ม สี่ อยู่พอสมควรเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าผมอยากให้นึกว่าเป็น เอ็ม สี่ ฐานล้อสั้นมากกว่าครับ เพราะว่าความกว้างของตัวรถอะจากซ้ายสุดถึงขวาสุดนี้เนี่ย กว้างเท่ากับ BMW M สี่ โฉมปัจจุบันทุกประการนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรเท่ากันเลย คือกว้างเท่ากันเป๊ะๆ ไม่ได้แคบกว่ากันกว่า เอ็ม สี่ เลยนะครับ ผมเองอ่ะเป็นคนชอบรถไซส์เล็กครับ ตอนแรกก็คิดว่า M สอง อ่ะมันก็จะเล็กคล่องตัวกว่า อยู่ในซอยแคบๆอะไรมันก็ไปได้ง่ายกว่า เท่ากับ เอ็ม สี่ ทุกประการเลยนะครับ ซ้ายไปขวา ส่วนที่แตกต่างจาก เอ็ม สี่ เนี่ยก็คือจะต้องเดินมาที่บริเวณด้านข้างรถตรงนี้มากกว่านะครับ คือความยาวของตัวรถเนี่ยจากหน้าสุดถึงท้ายสุดของ M สอง อ่ะมันจะสั้นกว่า เอ็ม สี่ อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างกันละ แล้วมันไม่ใช่แค่แตกต่างว่ามันสั้นกว่ากันนะครับ การที่มันสั้นกว่ากันประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วก็ฐานล้อเนี่ยสั้นกว่ากันประมาณ สิบ เซนติเมตรนี้เนี่ยส่งผลต่อ character การขับขี่เป็นอย่างมากที่เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันต่อไปนะครับ ด้านข้างของ M สอง ถ้าเกิดเรามองเข้าไปตรงๆเลยเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในโปรไฟล์ด้านข้างรถที่สวยลงตัวมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ หลังคาลาดลงแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ของฝากระโปรงท้ายแบบนี้ด้วยนะครับ ซุ้มล้อที่โป่งออกมายื่นออกมานะครับ สองประตูคูเป้ที่ลงตัวมากๆแบบนี้นะครับ มันใช่จริงๆ ก่อนที่จะไปดูดีไซน์ด้านหลังนะครับ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยยังมี element ของ BMW M อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ ได้กระจกมองข้าง M เนาะที่มีปีกด้านบนเนี่ยยื่นออกมานะครับ ตรงนี้หล่อมากนะครับ ใครเห็นแบบนี้มาแต่ไกลเนี่ยโหนี่ไม่ใช่รถ BMW ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ซุ้มล้อที่โป่งยื่นออกมานะครับ ที่เราพูดถึงไปแล้วครับ อย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ นี่เป็นล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว แล้วก็ล้อหลัง ยี่สิบ นิ้วนะครับ ไม่ใช่ สิบเก้า ธรรมดาครับ แต่ว่า track เขาอะกว้างมากเลย มาดู track ความกว้างหน้ายางอะสองเจ็ดห้า นะครับ เนี่ย สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า เนี่ย ถ้าพูดถึง เอ็ม สี่ Gen ก่อนหน้า ไซส์เนี่ยเป็นล้อหลังนะครับ ตอนนี้ไซส์ของล้อหลังที่เคยอยู่ เอ็ม สี่ ใน gen ก่อนหน้า มันเป็นไซส์ที่มาอยู่ล้อหน้าของ เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม สี่ gen ปัจจุบันด้วยนะครับ ข้างหลังเนี่ยยิ่งกว้างเลย สองแปดห้า นะครับ สองแปดห้า สามสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นไซส์เดียวกันกับที่อยู่ใน เอ็ม สี่ gen ปัจจุบันทุกประการเลย อย่างที่ผมบอกอะ่ะ มันเหมือนกับเป็น เอ็ม สี่ ฐานล้อสั้น มากกว่าที่จะเป็นรถ M ที่แบบย่อส่วนเล็กลงมาจาก เอ็ม สี่ ครับ ดีไซน์ท้ายรถของ เอ็ม สอง นี้เนี่ยเหมือนกับเป็นตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ที่มันดุขึ้นหน่อยนะครับ ที่ดุขึ้นหลักๆชัดเจนเนี่ยก็คือ diffuser ด้านล่างขนาดใหญ่กับปลายท่อไอเสีย สี่ ท่อนะครับ ออกท่อคู่ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ให้ความดุดันนะครับ ในขณะที่บริเวณชุดไฟท้ายตรงนี้เนี่ยก็เป็นชุดไฟท้ายเดียวกันกับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ นั่นแหละ กันชนล่างตรงนี้เนี่ยได้ความใหญ่โตตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก็คล้ายๆกับด้านหน้า มันดูเหลี่ยมๆกล่องๆเหมือนกันเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ อันนี้ไม่สามารถบังคับรสนิยมกันได้ แต่ว่าดูปุ๊บเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหลี่ยมๆกล่องๆอยู่นะครับ ฝากระโปรงท้ายยังคงมีความ practical นะครับ นั่นก็คือสามารถที่จะเก็บสัมภาระได้เยอะมากพอสมควรเลย สามร้อยเก้าสิบ ลิตรครับ ลึกมากเหมือนกันนะครับ คือมันเป็นรถ M ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แหละนะครับ ไม่ได้เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเนอะคือแค่ปลดกลอนด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ ต้องยกแล้วก็ต้องดึงลงด้วยตัวเองครับ เนี่ยครับท้ายรถของ เอ็ม สอง Gen ปัจจุบันครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังดูไม่ได้ดุมากเนี่ย สปอยเลอร์หลังเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นชิ้นนิดเดียวเนี่ยเขายังมีเวอร์ชั่นที่ดุกว่านี้รอเปิดตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวปีหน้าหรือในอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ เล็งๆกันว่าจะเป็นรหัส เอ็ม สอง สี่ เอส ตัวนั้นเนี่ยจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ เข้ามาดูภายในของ เอ็ม สอง นะครับ สวยมากเลยอ่ะ คือมันมีการตัดสลับความสปอร์ตอยู่หลากหลายอย่างนะครับ แถบสามสีของ M นะครับอยู่ในหลากหลายส่วนภายในนะครับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์พื้นผิวเงานะครับอยู่ในหลากหลายส่วนนะครับ มีการปรับมาเป็น BMW ในยุคใหม่แล้วก็คือเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบหน้าจอโค้งเนอะ Curve Display นะครับ เช่นเดียวกับ BMW ใน line up ปัจจุบันนะครับ แบบนี้เลยแต่ว่าได้interface เฉพาะของรุ่น M นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อรถ M อ่ะเป็นซื้อรถ BMW รุ่นปกติ เราจะไม่ได้interface แบบนี้นะครับ จะไม่ได้ฟอนต์แบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของรุ่น M นั่นเองที่จริงๆแล้วเขาทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นหน้าปัดเข็มอยู่นะครับได้หัวเกียร์ที่เป็นหัวเกียร์หนังนะครับเดินด้ายสามสี M แล้วก็ปั๊มโลโก้ M นะครับอยู่บนหัวเกียร์แบบนี้ด้วยนะครับปุ่ม Start Stop สีแดงนะครับได้ปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับที่เราสามารถตั้งค่าเฉพาะตัวของเราได้นะครับว่าเอ้ย setting ของ เอ็ม หนึ่ง นี้เนี่ยเราใช้อยู่บ่อยๆนะครับก็ตั้งเป็น เอ็ม หนึ่ง ไว้เลยนะครับอย่างเช่นเราจะเซตให้เครื่องยนต์เนี่ยสปอร์ตสุดเลยเป็น Sport Plus นะครับช่วงล่าง Sport Plus แต่ว่าพวงมาลัยยังเบาเป็น Comfort อยู่นะครับเราชอบ setting แบบนี้เซฟไว้ที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับอยากใช้เมื่อไหร่แตะ เอ็ม หนึ่ง ปุ๊บตัวรถเนี่ยปรับเข้าสู่ setting ที่เราชื่นชอบให้ทันทีเลยนะครับเซตแบบนี้ได้ทั้ง เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง นะครับมี Paddle Shift นะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับโดยรวมหล่อมากเลยแผงประตูสามสี M ตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับขาดไม่ได้ Seat Belt สามสี M เช่นเดียวกันนะครับเบาะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่เป็นการสลับสีปีกซ้ายขวาเนี่ยฝั่งหนึ่งสีฟ้าฝั่งหนึ่งสีแดงแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ เอ็ม สอง เนี่ยอยู่ตรงกลางหัวหมอนด้วยนะครับแหมเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยใครๆก็อยากกดสตาร์ทก่อนเลยใช่ไหมครับเสียงเครื่องยนต์หกสูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับของ BMW นี้เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนครับกดเบรกครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ โอ้โห เป็นไงมันนุ่มนะมันนุ่มใช่ไหมครับ อื้อหือ ออกไปขับเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะครับไปขับพร้อมกันเลยครับ โอเคเราขึ้นมาขับ เอ็ม สอง นะครับเป็น on road test ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมี on track test ด้วยนะครับเราเอาคันนี้ไปขับที่สนามช้างนะครับบุรีรัมย์เซอร์กิตนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามา ทดสอบในสถานการณ์ที่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเจ้าของ เอ็ม สอง อ่ะจะได้ใช้นั่นก็คือบนถนนปกติก่อนนะครับคือรถ M เนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งครับ BMW เนี่ยตั้งใจให้รถตระกูล M ของเขาอ่ะเป็นรถสมรรถนะสูงที่สามารถใช้งานในสนามแข่งได้นะครับนั่นก็คือพื้นฐานหลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนะแต่ว่า performance มันสูงมากพอที่จะเอาไปใช้ในสนามแข่งแล้วก็สนุกสนานสุดขั้วได้นะครับเราไม่นับรถ M ในตระกูล Lightweight ที่เป็นพวก ซี เอส หรือว่า ซี เอส แอล นะครับอันนั้นเนี่ยมันจะกลับด้านกันนิดนึงก็คือมันจะเป็น track car ที่ใช้งานบนถนนจริงได้บ้างนะครับแต่ว่ารถ M พื้นฐานที่เรารู้จักกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สอง อย่างคันนี้นะครับ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า หรือตระกูล X ก็ตามนะครับเราเห็น เอ็กซ์ สาม เอ็ม เอ็กซ์ สี่ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า เอ็ม ต่างๆนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้งานบนถนนในชีวิตประจำวันเสียส่วนมากนี่แหละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของ M เนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันแบบนี้เลยนะครับเราสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโหมดที่มีคำว่า comfort อยู่ด้วยซ้ำคือมันไม่ใช่รถสปอร์ตจ๋าสุดขั้วที่มันจะไม่มี โหมด Comfort ให้ใช้นะครับ มันมีลำโพง Harman Kardon มันมีช่องวางแก้ว มันมีที่ชาร์จ wireless มันสามารถที่จะต่อ Apple CarPlay ได้ มันมีเบาะที่ปรับไฟฟ้าได้ Memory Seat ได้ มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารด้านข้าง มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารแถวหลังสำหรับรถที่ไซส์ใหญ่หน่อย แต่อย่าง M สอง นี้นั่งหลังก็อาจจะไม่ได้สบายมากมายนักนะครับ มีที่เก็บของให้ใช้เหลือเฟือ แล้วก็ช่วงล่างไม่ได้แข็งกระโดกกระเดกจนรู้สึกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันไม่สนุกนะครับ เราสตาร์ทรถขึ้นมาขับขี่ในโหมดปกติพื้นฐานของเขานี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงความโหดของเครื่องยนต์เลยไหมเนี่ยผมขับอยู่ เจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้เนี่ยไม่ได้ยินเสียงความโหดเลยเนาะต่อให้ผมรีดอ่ะคันเร่งค่อยๆเร่งขึ้นไปนี้เนี่ย อ่ะก็ได้ยินเสียงความทุ้มๆของเครื่องหกสูบแถวเรียงอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้โหดเป็นรถ M ใช่ปะคือเขาตั้งใจเลยว่าในการขับขี่โดยส่วนมากนี้เนี่ยเราสามารถไปได้แบบสบายๆนะครับอ่ะคนนั่งข้างๆคุณนายนั่งไปด้วยเขาก็ไม่ได้บ่นว่าแบบโอ้โหรถแบบมันแข็งกระโดกกระเดกจนนั่งไม่สบายหรือว่าปวดหลังไปซะก่อนนะครับธรรมชาติของรถ M อ่ะมันดีอย่างนี้แหละก็คือมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละเราอ่ะก็จะสามารถใช้งานมันได้แบบสบายๆชิลๆนะครับซึ่งผมถือว่ามันเป็นรถ daily use ได้แบบ complete มากเลยนะแทบจะไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลยแทบจะไม่ได้แลกกับอะไรไปเลยแม้แต่นิดเดียวคือจะบอกว่านี่มันเป็นซีรีส์สองคันหนึ่งก็ได้ มันเหมือนกับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ คือมันเป็นซีรีส์สองคันหนึ่งเลยก็ได้นะครับคือไม่ได้รู้สึกว่าการที่มันจะต้องได้มาด้วย badge M อะตระกูล M แบบนี้เนี่ยมันจะต้องแลกอะไรไปสูญเสียอะไรไปนะครับแต่ว่าเขาเติมให้เรามากกว่าครับว่าในรถตระกูล M นี้เนี่ยถ้าเราอยากจะแรงแบบสุดขั้วถ้าเกิดเราอยากจะเอาซิ่งในสนามแข่งนี้เนี่ยมันทำได้แล้วมันทำดันได้อย่างเต็มเหนียวด้วยที่เดี๋ยวผมพาไปขับในสนามช้างกันนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละว่าไม่ใช่เจ้าของรถ M ทุกคันอ่ะจะมาขับชิลแบบผมอย่างเงี้ยบนทางด่วนขับชิลไปเรื่อยๆเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าขับไปเรื่อยนะครับจังหวะที่เราอยากจะซิ่งอยากจะสนุกนี้เนี่ยมันก็ต้องเต็มที่ได้เหมือนกันนะครับรถ BMW ปกติอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะซิ่งอยากจะสนุกหน่อยอ่ะเราก็กดเข้าสู่โหมดสปอร์ตหรือว่า Sport Plus ใช่ป่ะแต่พอมันเป็นรถ M แท้อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า M Mode นะครับพอเรากด M Mode ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เลือกเลยว่ามี Road มีสปอร์ตมี Track นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในสนามผมไม่แนะนำให้ใช้โหมด Track บนถนนสาธารณะนะครับมันจะมีการปิดระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถหรือว่า ดี เอส ซี เนี่ยไปบางส่วนทำให้เราอาจจะสูญเสียการควบคุมได้ในหลายๆโอกาสรวมถึงเลนถนนนี้เนี่ยมันไม่ได้กว้างเหมือนกับในสนามแข่งนะครับดังนั้นผมแนะนำเพียงแค่โหมดสปอร์ตเท่านั้นก็สนุกมากๆแล้วแหละเข้าสู่โหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยยังมีในส่วนของ setup เพิ่มเติมอีกนะครับเรากด setup เนี่ยจะแยกได้อีกหลายส่วนเลยจะแยก Engine แชสซีหรือว่าตัวช่วงล่างของเขา steering หรือว่าพวงมาลัยตรงนี้แล้วก็เบรกนะครับที่เราสามารถแตะเพิ่มได้เลยว่าผมอยากจะได้ Engine เป็น Sport Plus ช่วงล่างเป็น Sport Plus นะครับ steering นี้เนี่ยผมต้องการให้มันน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากให้มันเราขับได้สบายๆทิ้งไว้ที่ Comfort ได้นะครับเบรกเนี่ยต้องการที่จะเข้าสู่โหมดสปอร์ตเลยนะครับ Setup แบบนี้เนี่ยยังไม่พอมีอีกหนึ่ง setup ให้เราเลือกก็คือ Drive Logic นะครับก็คือเกียร์เนี่ยจะเปลี่ยนที่รอบสูงแค่ไหนขึ้นอยู่กับ Drive Logic นะครับมี สาม ระดับ ระดับ หนึ่ง แบบนี้เนี่ยมันก็จะชิลๆเรากดคันเร่งเนี่ยเกียร์จะเปลี่ยนเร็วมากเลย คือเราจะไม่ได้ยินเสียงรอบเครื่องไปสูงมากมายนักเลย ก็คือจะรีบเปลี่ยนไปถึงเกียร์ที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่มาแป๊บเดียวความเร็ว แปดสิบ กว่าเนี่ยอยู่เกียร์ แปด มันแบบมันไม่มันใช่ป่ะ เราปรับ Drive Logic ที่อยู่บริเวณหัวเกียร์ตรงนี้นะครับด้านข้างของเกียร์เนี่ยขึ้นเป็นระดับ สอง ระดับ สาม จะเห็นเลยว่ายังไม่ได้แตะคันเร่งอะไรเพิ่มเติมเลยเกียร์ที่ใช้เนี่ยลดลงมาละรอบเครื่องยนต์เนี่ยสูงขึ้นมาละนะครับเราเข้าสู่โหมดสปอร์ตเต็มที่แบบนี้เนี่ยพร้อมที่จะซิ่งได้ทุกสถานการณ์แล้วแหละครับพร้อมที่จะซิ่งแค่ไหนนะครับก็ผมกระแทกคันเร่งเนี่ยได้ feel นี้เลย มันเปลี่ยน character เป็นคนละคันกันได้แบบ ชั่วพริบตาเลย แล้วเห็นผมเซตหลายอย่างใช่ป่ะ โอ้โห ต้องเข้าสู่ M Mode Set up มาแตะโน่นนี่นั่นปรับ Drive Logic นะครับ ผมเซฟไว้แล้วเข้าสู่เนี่ยตัวไอไอปุ่ม เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง แดงๆนี้เนี่ยผมเซฟเอาไว้แล้ว setting ที่แรงที่สุดตรงนี้เนี่ยผมเซฟไว้ที่ เอ็ม หนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดผมอยากจะเข้าโหมดนี้เมื่อไหร่นี้เนี่ยผมแตะเข้า เอ็ม หนึ่ง เลย หรือเราจะเซฟใหม่ก็ได้ อุตส่าห์เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ อยากจะเซฟใหม่ก็ เอ็ม หนึ่ง แช่เอาไว้ยาวๆ จนได้ยินเสียง แบบนี้นะครับ มันจะถูกเซฟค่านี้ไว้ที่ เอ็ม หนึ่ง แล้ว แล้วถ้าเกิดเรากดอีกทีนึงมันก็จะปลดออก เหลือโหมด comfort ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ดังนั้นผมสามารถที่จะขับชิลในชีวิตประจำวันแบบนี้ เนี่ยชิลเลย comfort ธรรมดา แล้วทันทีที่อยากซิ่ง โอ้โล่งหน่อย เออ รู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว แล้วก็เราเนี่ย เอออยากอารมณ์อยากจะซิ่งละ อยากจะแบบว่ารีด เอ็ม สอง ออกมาอย่างเต็มที่ละนะครับ กด เอ็ม หนึ่ง ครั้งเดียวเลย แบบนี้ นะรอบเครื่องมาทุกอย่างนะครับ เสียงความทุ้มมานะครับ กระแทกคันเร่งมาเลยทันทีอย่างนี้ โอ้โห คือมันครบพร้อมอะคือผมว่าคอนเซปต์ของปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ย ดีมากๆ มันพร้อมให้เราใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ แล้วความครบพร้อมของเขาอะคือมันสปอร์ตมากนะครับ ความคมของพวงมาลัย ความแม่นยำของพวงมาลัยนี้เนี่ย คือผมใช้คำว่าคมกริบอะ เราโยกพวงมาลัยนิดเดียวเท่านั้นเนี่ย หน้ารถหันแบบ ดุกดิกอย่างนี้เลยอะคือมันคมมาก ทันทีที่เราหันพวงมาลัยนิดเดียวเท่านั้นเนี่ย คือมันไปตามทันที ไม่มีระยะฟรีเหลือเลยนะครับ นี่คือรถ M นี่คือ BMW ตั้งใจมาอย่างมากว่าขับขี่มันต้องแม่นยำ มันต้องสนุกแบบนี้นะครับ Response ของคันเร่งดีมาก ถ้าเกิดเราปรับเข้าสู่โหมด Sport Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือแตะคันเร่งนี้เนี่ยมาทันทีมาทันทีนะครับ เนี่ย แล้วเสียง backfire ของท่อไอเสียเป็นไง โอ้โห <laughs> แล้วพอเราไม่ได้กดคันเร่งต่อแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆ shift เกียร์ขึ้นสู่เกียร์สูงให้เราโดยอัตโนมัตินะครับสิ่งที่ ผมแนะนำอย่างมากเลยเจ้าของรถ M นี้เนี่ยอยากให้เล่นมากเลยถ้าเกิด Drive Logic เราอยู่เบอร์สามนะครับเราไม่ต้องกดเร่งขึ้นไปข้างหน้าเลยผมกระแทกคันเร่งแบบนี้แล้วปล่อยนะอย่างนี้นะจึ๊กแล้วปล่อยเลยนะผมอยู่เกียร์ห้าครับกระแทกแล้วปล่อยนะ รถอะไม่ได้เพิ่มความเร็วขึ้นหรอกแต่ว่ามันจะตบเกียร์ลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็เสียง backfire จะมาครับแหมรถคันข้างๆต้องมีหันมามองอะเราขับขับอยู่ดีๆก็แบบว่ากระแทกคนอย่างเงี้ยแล้วปล่อยนะครับมันมันมาอย่างนี้ <laughs> มันสนุกครับมันสนุก คือผมเชื่อว่านี่เป็นรถที่สร้างรอยยิ้มให้กับเจ้าของ BMW ได้แบบ ตลอดเวลา คือทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถคันนี้ขึ้นมาขับอะแล้วเรา set up ทุกอย่างไว้ให้มันกลายเป็นตัวเราเลยนะเป็น character เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหมันสนุกได้เต็มที่จริงๆครับ ยิ้มไม่หุบเลยเป็นไงอะ เนี่ยโล่งหน่อยอยากซิ่งหน่อยนะครับกระแทกคันเร่งลงแค่นี้แล้วปล่อยเลยนะครับ <laughs> โคตรโหด แล้วเนี่ย จังหวะ shift เกียร์ขึ้นอ่ะคือ shift เร็วมากเลยใช่ป่ะ สังเกตว่าผมไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะบน ถนนสาธารณะนี้เราไม่ใช้เลยนะผมเนี่ย ก็จริงๆแอบน้อยใจแหละคือ เราเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมซิ่งเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดอ่ะ ก็มีปัญหา ก็จะมีคนเอาไปโพสต์บ้างแหละก็ต้องดราม่ากับเราบ้างแหละเนาะก็ต้องมีรถทัวร์มาบ้างแหละใช่ไหมครับแต่ว่าทำไม ทำไมช่องอื่นทำได้ <laughs> โดยที่ไม่มีปัญหา <laughs> ผมเห็นช่องทดสอบรถหลายๆช่องโอ้โหหวดกันร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบบนถนนสาธารณะเราเห็นแล้วก็แบบว่าเออผมเข้าใจว่าอยากทดสอบรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราทำก็มีปัญหาเนาะเออผมระมัดระวังเรื่องนี้มากนะครับก็น้อยใจนิดหน่อยว่าแบบเอ๊ะทำไมคนอื่นทำแล้วไม่มีเรื่องนะเพราะผมทำแล้วมีเรื่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอยากรู้ว่าความเร็วสูงแบบสุดๆกันไปเลยนะครับเอาแบบสองร้อยบวกของคันนี้เป็นยังไงเนี่ยผมบอกแล้วไม่ได้พา test แค่ถนนนะครับผม on track test ให้ด้วยนะครับขออนุญาต warp ทุกคนไปที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์กันครับ M2 ครับ test กันทั้งทีก็ต้องสนามช้างเลยนะครับ มา test กันธรรมดาไม่ได้ครับ เราเห็น on road performance ของเขาไปแล้วนะครับเรามาดู on track performance กันบ้างนะครับว่า M สอง นี่จะขนาดไหนนะครับ
ก็เป็นโหมด เอ เอ ไอ ของแพทำให้
เป็นจุดประสงค์ของรถ M อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ต้องวิ่งบนถนนปกติได้หรือว่ามันต้องวิ่งในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ เรา full lap เลยนะครับกับ M สอง ในสนามช้างครับ
คนสีน้ำเงินก็ค่อยๆเร่งตามมานะครับ
โอ้โห นี่คือเราเข้า
แต่ก็ยกคันเร่งก็
track mode นะครับแล้วก็ Sport Plus ทุกอย่างนะครับ
ไพลอนน้ำเงินนะครับ ให้ร้อย
ก็คือปล่อยสุดกำลังนะครับของ M สอง ครับ สังเกตว่า response ของเครื่องยนต์นะครับ จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ หรือเรา turn in เข้าอย่างนี้นะครับ ความคมของพวงมาลัยครับ
รอพวงมาลัยตรงแล้วก็กดคันเร่งมาเลยนะครับ
เราค่อยๆเติมออกจากโค้งนะครับ โอ้มันเผ็ดมากอ่ะ
คันเร่งตรงไพลอนคู่ลงตัวนะครับแต่เบรกเบาๆครับ เข้าที่สี่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ
ที สี่นะครับ เราเข้าไปประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบ ครับ ไหลต่อครับ อาร์ ที ห้า เบรกหนักนิดเดียวแล้วเรา trail ต่อเข้าไปนะครับ อย่างนี้ มัน playful เหมือนกันนะครับ ท้ายนี่มีออกได้ง่ายๆนะครับ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังครับ สนุกจริงๆ อยากให้สังเกตนะครับว่า
ใช้ เครื่องจ้างของฝั่งมาก่อน
จังหวะที่เราเข้าโค้งเนี่ยสาดเข้าไปเนี่ย ทิศทางของพวงมาลัยนะครับ ความคมของเขานะครับ BMW นี่ถนัดมากอยู่แล้วครับ รถ ขับเคลื่อนล้อหลังนี่มีกำลังสูงขนาดนี้นะครับ
ได้แล้วก็ยกคันเร่งครับ ไหลๆ
ต้องไม่ลืมว่าเครื่อง เอส ห้าแปด ที่อยู่ใน M สอง นี้นะจริงๆมันเป็นเครื่องเดียวกันกับที่อยู่ใน เอ็ม สี่ เลยนะครับ ตัวเดียวกับ เอ็ม สี่ Competition เลยนะครับ ตอนที่อยู่ใน เอ็ม สี่ เนี่ยมีถึง ห้าร้อยสิบ แรงม้า พอมาอยู่ใน M สอง มันร่างมันเล็กกว่าครับ จูนลงมาเหลือ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย
ได้ช้างก็รอสัญญาณ
ห้าสิบนิวตันเมตรครับ อยู่ในสนามใหญ่อย่างสนามช้างนี้เนี่ย ยังถือว่า <laughs> เอาอยู่มากนะครับ จังหวะชน redline เจ็ดพัน รอบแล้ว shift ขึ้นเสียงมันสะใจจริงๆ
เร่งนะครับ ได้ไพลอนน้ำเงินตอนนี้ก็น่าจะสองร้อยกว่านะครับ
ค่อยๆเติมออกมานะครับ จังหวะเร่งขึ้นเนี่ย เหลือเฟือครับ กำลังเท่านี้นะครับกับรถไซส์นี้ เหลือกินเหลือใช้เลยแหละครับ หรือว่าลูกค้า M สอง นี้เนี่ย ต้อง happy มากอะถ้าเกิด track day
ไพลอนสี่ก็ไหลไหลไปเลยครับ
เราสามารถเอารถคันนี้เนี่ย
ไม่ต้องช้ามาก
มาวิ่งได้ขนาดนี้ในสนามนะครับ
ไม่ต้องช้านะครับ เบรกน้อยๆ
โอ้โห
ก็ เดี๋ยว
อาการนี้มันไม่ใช่หวานเจี๊ยบแล้วครับ
หมดตรงนี้แล้วเนี่ย
อาการนี้มันคือมันแบบมันเผ็ดสะใจครับ
ตรงนี้จะไป ที่ค่อยกลับมา
ไม่ธรรมดาจริงๆ
โรงแรมสามสี่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้โหอยาก ปรบมือให้ ไม่เสียชื่อ M นะครับ M สอง เนี่ย ผมชอบแม่ตัวที่แล้วนะอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆหลายคนว่าหน้าตาอย่างนี้โอ้โหมันเผ็ดสะใจจริงๆครับ ยอมรับว่า รอบนี้ <laughs> BMW M Department นี่ ตั้งใจมากกับ M สอง นะครับ อาจจะไม่ได้คุยกันกับกับแผนกดีไซน์นะ <laughs> แต่ฝั่งที่ทำเรื่อง performance จริงๆนี่เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับ นี่ขนาดเป็นตัวแรกของ M สอง นะครับยังไม่ได้เป็นตัวพิเศษยังไม่มีตัวน้ำหนักเบายังไม่มี ซี เอส ออกมานะครับเท่านี้ก็ happy มากแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด แต่เสียงเครื่องหกสูบแถวเรียงเขาดูดิ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องจากข้างนอกกันบ้างนะครับ มาเลยครับ อย่างโหดครับ มันไม่ได้แค่เพราะพริ้งจากข้างในอย่างเดียวข้างนอกนี่มันก็สุดจริงๆ M สอง ครับ อ่ะเราได้เห็นทั้ง on road แล้วก็ on track กันไปแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ชีวิตประจำวันได้อะวาร์ปกลับมากรุงเทพก็ตกเย็นแล้ว รถติดแล้วนะครับ โอ้โหรถติดมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรอะคือมันไม่ได้บ้าบอเป็นรถแข่งนะครับที่จะรู้สึกว่าบางวันจะไม่ได้อยากใช้คันนี้ คือผมรู้สึกว่านี่เป็นรถที่เราจะอยากใช้ทุกวันอะ จะรถติดแค่ไหนก็ได้นะครับจะโล่งเราก็จะยิ่งอยากใช้นะครับแต่ว่าวันรถติดเราจะไม่กลัวแล้วก็จะไม่ได้กลัวที่จะใช้มันเดินทางไกลเพราะว่ามันเป็นรถที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับเราได้นะครับอุปกรณ์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเราเนี่ยก็ครบถ้วนนะมีพวกระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มเหนียวมี Head Up Display ให้ด้วยนะครับก็แค่ไม่มีกล้องรอบคันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเข้าใจแหละว่าเขาให้ความสำคัญกับ Aerodynamic นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่า BMW Thailand ห่วงนะว่าแบบเอ้ย M สอง รุ่นที่ขายในไทยไม่มีกล้องรอบคันไม่มีออปชันกล้องรอบคันให้กับ M สอง ทุกรุ่นเลยคือหมายความว่าไม่ว่าจะขายในตลาดประเทศไหนก็ตามนะครับจะมีแค่กล้องหลังแต่ว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้นะครับก็ ครบถ้วนอ่ะถามว่าราคาหกล้านห้าสำหรับรถไซส์นี้เนี่ยต้องรัก M จริงๆครับต้องรัก BMW จริงๆครับแต่ถ้าเกิดใครมาสายนี้แล้วอ่ะนี่คือตัวจบจริงๆนี่คือตัวสุดจริงๆไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ๆมันสร้างรอยยิ้มให้กับคุณในการขับขี่ได้อย่างแน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือนี่เป็นรถ M รุ่นท้ายๆแล้วแหละ ที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆแบบไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ไม่ได้มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเลยนะครับ BMW เนี่ยเขาเริ่มก้าวเข้าสู่ยุครถ M ที่มีไฮบริดละที่เรียกว่า M Hybrid อ่ะก็เอ่อเริ่มไปด้วย เอ็กซ์ เอ็ม เนาะแล้วเดี๋ยว เอ็ม ห้า ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ตามมาที่มาพร้อมกับซีรีส์ห้าโฉมใหม่นี้เนี่ยก็จะเป็น M Hybrid เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยรถ M ก็จะถูกเอาระบบ Hybrid Plug-in Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปช่วยละดังนั้นนี่เป็นตัวเอ่อเครื่องยนต์เบนซินหกสูบแถวเรียงเพียวๆ ตัวท้ายๆแล้วแหละนะครับรวมถึงเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเอ่อเวอร์ชันที่เราขับวันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed ก็จริงนะครับไม่ใช่ Dual Clutch ด้วยตัวเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกนะครับ BMW Thailand บอกว่าใครอยากได้ M สอง โฉมนี้เกียร์ธรรมดามีขายนะครับ ราคาเท่ากันหกล้านห้าสั่งได้นะครับแต่อาจจะต้องรอรถหลายเดือนนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ by order กันไปนะครับแล้วก็ custom ให้ด้วยนะครับว่าใครอยากที่จะเติม track package เข้าไปนะครับเน้นขับในสนามเนี่ยได้เลยนะครับเปลี่ยนตัวเบาะที่นั่งนี้เนี่ยเป็น carbon bucket seat แบบ full bucket seat เลยก็มีเหมือนกันนะครับสามารถที่จะติดต่อกับตัวแทน BMW M ทั่วประเทศได้นะครับตัวนี้เขามีให้สั่งแล้วก็มีให้แฟนๆ BMW M ในไทยได้เลือกอย่างเต็มที่เลยนะครับหกล้านห้าครับกับรถไซส์เท่านี้เนี่ยต้องใจรักนิดนึงแต่ว่านั่นแหละครับถ้าตัดสินใจมาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่สร้างรอยยิ้มให้กับเราได้อย่างแน่นอนและจะเป็นรถที่เราอ่ะอยากจะขับในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็ตามนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นรถคันนี้เนี่ยนำอยู่ใน MotoGP ที่เอ่อมาแข่งที่ไทยด้วยนะ Thailand จี พี ในช่วงปลายตุลาคมนะครับเป็นรถ Safety Car Official เลยนะครับเราก็เลยได้เห็น Livery แบบนี้นะครับแต่ว่าคันที่ขายจริงเขาไม่ได้ให้สติกเกอร์แบบนี้นะก็ต้องเลือกสีเอานะครับก็มีสีหลักๆพื้นฐานแหละสีขาวสีดำสีฟ้าสีแดงนะครับรวมถึง Brooklyn Grey นะครับห้าสีทั้งหมดของ BMW M สอง ครับที่ขายในไทยตอนนี้นะครับสามารถที่จะไปชมคันจริงได้ที่บาง dealer ที่เป็น dealer ของ M นะครับรวมถึงดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจของ BMW Thailand ครับผม spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ